บริษัทลีหมิงฟู้ดเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัด ผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายขนมคุณภาพสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยมาตรฐานที่สะอาดและปลอดภัย ขยายสู่ตลาดเวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา และล่าสุดในประเทศไทย โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและความใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อมอบรสชาติและคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค ได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ M&D บุกกรุบปรุงรส รสหม่าล่าและรสทะเลต้มยำ ออกวางจำหน่ายในท้องตลาดในงาน M&D บุกกรุบเฟสติวัลอร่อยกรุบหนุบทุกคำ โดยมีคุณหยางเถิงฟาง กรรมการบริษัทลีหมิงฟู้ดเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัดเป็นประธานพิธีเปิดงาน สามารถพบกับความอร่อยของ M&D บุกกรุบรสหม่าล่าและรสทะเลต้มยำได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าทั่วประเทศค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับบุกกรุบ รสหมาล่าก็คือจริงๆ คือชื่องานคือบุกกรุบ Festival ครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณสื่อขอบคุณทุกๆคนเลยขอบคุณน้องมุกดาขอบคุณ คุณแก้มบุ๋มคุณพีทนะครับที่มาร่วมในวันนี้ครับผมอันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีไลฟ์สดมาราธอนเพื่อชิงเงินรางวัลพิเศษครับผมแล้วก็จะมี ชุดยอดเยี่ยม creator ยอดเยี่ยม จะมีหลาย ๆ รางวัลเลยครับผมใช่ครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับสำหรับลูกค้าที่ walk in เข้ามาในงานนะครับเพราะฉะนั้นก็คือซื้อแค่ 200 บาทเนี่ยก็คือ ชิงทองเลย เรามีทองให้เลยครับผมเฉพาะวันนี้นะครับ เฉพาะในงานนะฮะซื้อแล้วก็เราจะมีคูปองให้ใส่ number แล้วก็ลุ้นได้เลย เดี๋ยวเราจะจับกันช่วงท้ายงานครับผมใช่ครับผมอันนี้ก็จะมีนักแสดงหลาย ๆ ท่านเดี๋ยวจะมีศิลปินบนเวทีด้วย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสักครู่นี้นะ พี่ติ๊กชิโร่ก็กำลังจะมาครับ แต่แล้วก็เบื้องต้นคือตอนนี้ขอบคุณ คุณพีทน้องแก้มบุ๋มแล้วก็น้องมุกดาด้วยครับผม
สอบถามความรู้สึกน้องแก้มบุ๋มหน่อยกับน้องพีทหน่อยค่ะมาร่วมกิจกรรมวันนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สนุกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าตัวเองก็คือได้ลองกินบุกกรุบแล้วก็ลองไปขายมาแล้วรอบนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็รสชาติเขาค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนไทยค่ะมีความอร่อยมีความกลมกล่อมค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทานเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกันแล้วก็บุกกรุบเนี่ยอร่อยนะครับอร่อยซึ่ง จริงๆถามผมว่า รสชาติเนี่ยมันไม่ได้เผ็ดเกินไปเนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทานก็ถูกใจครับถูกใจ
วันนี้ก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงาน เพราะว่ามุกก็เป็นคนที่ชอบกินหม่าล่าอยู่แล้ว ชอบกินอะไรที่มันมีรสชาติเผ็ดอยู่แล้วหมึกกรุบก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับมุกมากๆ ก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองก็อยากจะเชิญชวนให้มาลองกินกันค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
ก็จริงๆได้ทานครั้งแรกในไลฟ์ของน้องแก้มบุ๋มนี่แหละครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเผ็ดมากต้องบอกอย่างนี้ว่าเราเป็นคนไม่กินเผ็ดนะครับ ซึ่งถ้าใครหลาย ๆ คนไม่กินเผ็ดอ่ะทานขนมตัวนี้ได้นะ อร่อยมากครับและที่สำคัญคือแคลอรี่น้อยมากๆครับ
ครับรสทะเลต้มยำครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นในรสชาติถัดไป ซึ่งเรากำลัง develop รสชาติกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราอยากให้มันดีที่สุดแล้วออกมาให้กับผู้บริโภคเลย ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราผลิตในไทยอะครับ เราสามารถ control ได้ทุกอย่างเลย และเราเป็นเจ้าแรกที่ผลิตในไทย ซึ่งทำให้เราสามารถ control เรื่องโลจิสติกเรื่องคุณภาพ ไม่ว่าจะเทคโนโลยีการผลิตของเราเนี่ย เราใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากๆครับผม ตอนนี้เราจะเปิดเฉพาะหมาล่าก่อนครับผม ส่วนทะเลต้มยำเดี๋ยวเราจะแจ้งไปในสื่อของเราครับ เราจะมีสื่อออกอีกทีหนึ่งครับผม ทั้งวันเลยครับ เชิญชวนเลยครับผมให้เข้ามาสำหรับ creator นะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ทักมาหลังบ้านได้เลยฮะใน TikTok นะครับผมเชิญชวนให้เข้ามาลงทะเบียนได้ คือไม่จำเป็นต้อง creator ในงานนะฮะที่จะไลฟ์และได้รางวัล แต่ต้องลงทะเบียนแล้วก็ follow TikTok ของOfficial ครับผมยังมีเวลา ใช่ครับผมยังมีเวลาครับยังมีเวลา เพราะฉะนั้นก็คือเราโอกาสสำหรับทุกคนเลยดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ครับผม คือณตอนนี้นะครับถ้าเกิดในงานติดต่อกับทางบูธของเราได้เลยมีบูธกิจกรรมครับ แต่ถ้าเกิดว่า จะซื้อทั่วไปนะครับ เรามีร้านค้าทั่วประเทศอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ห้างท้องถิ่นห้างทั่วประเทศเลยร้านค้าทั่วประเทศเรามีหมดแล้วเรามีทีมเซลล์สามารถติดต่อหลังบ้านเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Official ของทางบริษัทเอง เพราะฉะนั้นก็คือ M&D Official Search ได้เลยครับ ยังไงก็เจอครับผม